ทุกคนมีข่าวด่วน <laughs> อุ๊ยตายแล้ว ข่าวอะไรเนี่ย อืม มึงข้ามให้ได้ก็แล้วกัน แต่ไม่อาจจะเอา อะไรอะไรให้ เอฟ ซี ดูได้นะ แต่ว่า ข้ามให้ได้นะ <laughs> อืม และก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้จะจับแค่คนเดียวนะ หลายคนน่ะ <laughs> มันมีหลายเอ่มมันมีหลายคนที่เกี่ยวข้อง มันมีทั้งคดีเก่าคดีใหม่ และคล้ายๆว่าจะกวาดทีเดียวน่ะ <laughs> โอ้ยแต่แล้วอะก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะเพชรลำเพลิน อย่าให้เขามาดูถูกเหยียดหยามเราได้นะเพชรลำเพลินนะ อืมแม่บอลจะต้องเรียกศักดิ์ศรีคืนมา อย่าให้เขามาหยามเรา ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก คนเราทำผิดแล้วมันต้องรู้จักแบบว่าเอาน้อมถ่อมตน ไม่ใช่มาท้าทายกฎหมายเหยงเหยงเหยงมาเยาะเย้ยเพชรลำเพลินไว้ชนะแล้วชนะแล้ว อืม เราอยากขึ้นตรงไหนก็ได้จะไปร้องตรงไหนก็ได้ เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน อืม คืนนี้ คืนนี้จะมีคนหนาวไหมเนาะมีนิทานนมนานกะเล ปูนาคาเก ตัวใหญ่ซะไม่มี <laughs> อืม นะคะ ข่าวล่ามาแรง แล้วก็ข้อมูลแน่นชัดตรงประเด็น แต่พูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้ เอาเป็นว่า เอฟ ซี จะได้ข่าวดีแน่นอน ในค่ำคืนนี้จับตาดูให้ดี เพราะเขาไม่ได้เล่นงาน เขาไม่ใช่ว่าจะจับคนเดียวนะ โดนหลายคน <laughs> โอเคนะจ๊ะ อันนี้คือข่าวด่วนนะทุกคน พอลพอสู้ๆว่าสันว่า